ครับ มาครับ มากินข้าวเช้ากับลุงเพชรนะครับ วันนี้ก็กินกับลาบปลานะครับ ลาบปลานิลพี่น้อง แซ่บๆ แล้วก็มีผักนะครับ ผัก ไม่รู้ผักอะไรนะครับเนี่ย ลุงเพชรก็ซื้อมาเนาะ เขาบอกว่ากินกับลาบได้นะครับ ลุงเพชรก็บอกไม่ถูกเหมือนกันว่าเป็นผักอะไร มาครับ มากินข้าวเช้าด้วยกันนะครับ นี่ก็ข้าวเหนียวครับ นึ่งใหม่ๆ ร้อนๆ วันนี้ก็ลาบปลาเด้อพี่น้อง ลาบปลา ลาบปลานิลครับ ฝีมือลุงเพชรนะครับ แซ่บๆ แซ่บๆ นะครับ มาครับ กินข้าวเช้าด้วยกันนะครับ เดี๋ยวขอลองชิมดูก่อนนะครับ ว่าจะอร่อยไหมครับ แซ่บๆ แซ่บๆ มาครับ มากินข้าวเช้าด้วยกันนะครับ ลาบปลานิลนะครับ <coughs> ลุงเพชรก็ไปตลาดเนาะ แวะตลาดนะครับ ก็ซื้อมานะครับ โลละ 65 บาทนะครับ มานะครับ มากินลาบปลานิลกับลุงเพชรนะครับ ข้าวเช้าวันนี้นะครับ มาครับ มา มา ใครที่ยังไม่กินข้าวนะครับ มากินข้าวเช้าด้วยกันนะครับ ก็มีผักด้วยนะครับ มาเด้อ มาเด้อ แซ่บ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  ฝีมือลุงเพชรนะครับ ถ้าใครได้กินแล้วก็จะติดใจนะครับ ฝีมือลุงเพชรทำกับข้าวนะครับ มานะครับ มากินข้าวเช้าด้วยกันนะครับ แซ่บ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 นะครับ อร่อย อร่อย แซ่บแซ่บ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ